เราไม่ได้เจอกันมานานเลยเนี่ยสำหรับในเกมสี่เหลี่ยมอะไรอย่างนี้เนี่ยคือที่กูหายไปเวลานานนี่ไม่ใช่อะไรนะมันก็มีความขี้เกียจอยู่บ้างแหละอย่างแรกเลยก็คือกูคิดไม่ออกว่ากูจะเล่นอะไรแต่พอกูกลับมาดูอีกทีเฮ้ยเชี่ยมันมี mod ใหม่ไหมกูเล่นเต็มเลยโดยเฉพาะ mod อันนี้ Cave Horror Project ถ้ากูจำไม่ผิดอะนะแล้วก็วันนี้กูก็มาคนเดียวเว้ยกูจะมาถ่ายคนเดียวเพราะว่าเพื่อนกูมันไม่กล้าเล่นเกมแนวนี้อยู่แล้วมันเป็นเกมแนว horror แน่ๆมันก็เขียนไว้ชัดเจนพอแล้วกูก็บอกว่ากูมาคนเดียว
มาคนเดียวเว้ย
คนเดียวเว้ย
สามสหายอีกแล้ว
ความจริงมันควรจะมี4แหละแต่อีกคนนึงไม่ไหวคือเท่าที่กูดูมาหรือว่าโดน spoil มานิดหน่อยมันเหมือนจะให้เราตั้งใจเล่นเอาชีวิตรอดแบบจริงจังมากเลยนะมึงพอจะรู้ไหมว่ามันกี่โมงแล้วเนี่ย
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ
เอ่อ ตี 4:05
ไม่ใช่ชีวิตจริงอะ
อืม
อ๋อ
ไอ้เชี่ยโอ้บรรยากาศอึมครึมสุดๆไปเลยบรรยากาศน่าสร้างบ้านสุดๆไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราไปป่าสายลุงกันไหม
ป่าน้ำมันจะมีเรนโบว์แดดปะ
เอาพวกมึงหายไปไหนแล้ว
กูอยู่ที่เดิม
ตัดมาอยู่
สีส้มสีม่วงสีเขียวสีฟ้าถามของก่อน
เฮ้ยรีบทุบจังอะ
เอาอาหารมาก่อนได้ไหมกลัวดาบ
แม่ง คราฟดาบเลยกูเจอแน่ๆอะไอ้เหี้ยพวกสิ่งแปลกปลอมทั้งหลาย
แน่นอนว่าพวกกูนี่ไม่รู้เรื่องเลยว่า monster เนี่ยมันมีกี่ตัวแต่คือมันมีตัวนึงแน่ๆอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหมู่บ้าน
อะไร อะไรโอ้กูตกใจหมดไอ้เชี่ย
ที่หมู่บ้านแปลกใหม่
ไหนว่าหมู่บ้านแบบใหม่เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยโอ้
เจออะไรเนี่ย
เร่งลงออติฟาย
เฮ้ยถ้ากูตายขึ้นมาน่ะกูเปิด ulti เลยนะไอ้เชี่ยเนี่ยนะบ้านใหม่มันไม่น่ามีใน
กูได้เตียงละ
mod นี่ว่ะ ไอ้แพทออกมาเป็นชุดแรกเชี่ยโอ้อะไรเนี่ยกูเห็นอะไรอ่ะแต่ถ้าเราเดินไปอีกสักหน่อยเราออกเขตน้ำแข็งแล้วด้วย
ไม่มีอะไร ไหน
โจรแบบเราจะอยู่ได้ยังไงถ้าไม่ปล้น
เราไม่ใช่หัวขโมยเราแค่ยืมของแล้วไม่คืน
ใช่ถูก
เฮ้ยกูได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
อะไร
ให้กูเองอ่ะ
เสียงพวกกูเองมึงบอกว่าให้พวกกูปล้นมึงก็ปล้นกันไปหมดแล้วเนี่ย
มีขนมปังไหมอ่ะ
จะบอกว่ากูของโคตรฟูอะ
กูจะบอกว่ากูไม่ได้เหี้ย
เออ ผม
มีที่ขุดเหล็ก2 อันแล้วนุ้ย
อะไรของมึงเนี่ยมึงก้าวข้ามขีดจำกัดเลยไอ้นก
อ๋อ
ไม่เห็นไอ้เหี้ยอะไรมันอ่ะ
มึงดูมึงดู
โอ๊ยโอ๊ยเสียงกล้องจริงด้วยกูต้องการโต๊ะค้ามาตอนเนี้ยแล้วไอ้คนที่มีโต๊ะค้ามันหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย
อะไรอะไร
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหน
ตัวล่างไหม
อยู่ข้างบน เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงเห็นไหม
ฮะมึงเห็นตามมาขาวๆไหม
มันแค่สะท้อนไอ้นุกไอ้เหี้ยไอ้นุกไอ้แมทมันคิดไปเอง
มันวิ่งไล่ตามกู
มันอาจจะแค่อยากแลกของกับมึงเฉยๆแหละไปให้
ได้ของเหี้ยอะไรเลย
ได้ตัวเอง
เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วเฮ้ยกูกลัวกูกลัวกูกลัว
ชิบหายละ
ก็มึงแยกไปอ่ะไอ้สัตว์จะไม่กลัวได้ไงอ่ะแค่
เออ
ไม่ไอ้เหี้ยก็ตอนแรกกูกำลังเดินชิวๆเลยอยู่ดีๆมันดีแม่งก็โผล่มาขอของหน่อยครับขอของหน่อยครับ
ยึดเหี้ย คือถ้าเราจะหนีแล้วก็เตรียมตัวขึ้นเรือดิ
ไม่มันต้องสร้างห้องนิรภัยหนึ่งห้องเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์กูตกใจหมดไอ้เหี้ย
ขอของหน่อย
อ่ะเอาไป
เฮ้ยที่ขุดมันเหล็กเหล็กมาดิ
เอ้าแล้วกูไม่ได้ที่ขุดกูคืนด้วยกูอุตส่าห์ไปหามาเลยนะเว้ย
มันเป็นข้อหาที่มึงตายก็แล้วกันกูยึดห้องนี้แล้วไฮทรงนี้ไม่น่าช่วยกูได้นะเนี่ยให้มันกว้างกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวกูสร้างให้พวกมึงอีก
เมื่อกี้มึงวิ่งไล่กูใช่ไหมไอ้โง่
เฮ้ย
แบบ
ไอ้เหี้ยพื้นละลายไอ้สัส
อุ้ยเดี๋ยวตัวเหี้ยอะไรอะ
ไหน
ใต้น้ำน่ะ
อะไรวะเนี่ยเปล่า
ปีรัญญา
โอ้โหเคี้ยวมึงนี่เนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดีเฮ้ยอะไร
ติดสถานะไบเนอร์แล้วทำไมอยู่ๆเราได้บัฟคุณไวเฉยเลยวะเนี่ยเสียง
เฮ้ยชิบหายละ
พวกมึงได้ยิน
อุ้ยมี monster อยู่ตรงนี้นอนไม่
เข้าแดงเข้าแล้ว
พวกมึงได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้
เข้าแล้ว
เฮ้ยมันโคตรมืดเลยเว้ยมันมืดแบบมืดชิบหายเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมืดไป
เฮ้ยมีท็อตไหมเอาท็อตเอาท็อตท็อต
แบบนึงเราไม่มีฐานด้วยซ้ำไอ้เชี่ยเฮ้ย
เฮ้ยหัวใจเต้น
อุ้ย ชิบหายละชิบหาย
ชิบหายละ
กลัวนะกลัว
กูต้องเผชิญหน้า อ๋อเงาหัว เอาดิอ๋อ
จากกระตัวแตก
ตัวแตกเหี้ยอะไรกูก็เกิดตรงนี้เนี่ยพี่ถ้ามึงฆ่ากูได้แล้วมึงเฟี้ยวขนาดนั้นเลย
ไอ้เหี้ยมันมืดมากอ่ะ
เดี๋ยวประตู
ออกมาได้แล้วไอ้สัตว์มันไปแล้ว
มันมืดเกินเอ้ยกูมองเหี้ยอะไรไม่เห็น
เอาเหรอ อุ้ยอุ้ยอะไรอะไร
ฮะ
น่ากลัว น่ากลัว
แม่จ๋า
ไม่ตอนเนี้ยบ้านเราแม่งเริ่มเหลว
บ้านเรายังปกติดีเหี้ยตอนเนี้ย
หาที่ทำเลตั้งบ้านได้ดีมากเฮ้ย
เฮ้ยมันขาด อีก
ไอ้นุกไอ้แมท
อ่ะ
เห็นมันไหม
ไหนวะ
กูเห็นแล้ว
บนเขามันจับตามองพวกเราอยู่อะไร
ไอ้เหี้ยตรงนี้มันนอนไม่ได้เว้ย
ใช่เหรอ
เออมันติดปลาปิรันย่าเนี่ย
แล้วใครเอามีดกูไปเนี่ยค้าไปก็ได้วะ
อุ้ย
โอ้ยอะไรเบสไอ้เบสไอ้เบสต่อยไอ้เบส
เอา
ตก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 
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วหลบมึงหลบ
ไอ้เบส
นี่ไงมันวิ่งมาแล้วโอ้โหโอ้มันไต่ได้ด้วยมาดิเฮีย
ไอ้เบส ไอ้เบสกูไอ้เบสกู
มาดิ มาดิเชี่ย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 
เฮ้ย ไอ้เบส
เชี่ย กูต้องรับกรรมแทนพวกมึงนี้กูต้องรู้สึกยังไงเนี่ยฮะโอ้ย
โอ้ยมึงจะตีกูทำเหี้ยอะไร
กูไม่ได้ตีไม่ไอ้เหี้ยมึงไม่เข้าอันนู้นล่ะ
กูมีวิธีเอาตัวรอดแล้วพวกมึงทำตามกูคือในเมื่อมันปีนได้กูก็แค่ทำให้มันปีนไม่ได้ก็พอ
คืออยู่ที่สูงปะ
เดี๋ยวกูขุดพื้นตรงนี้ให้มีเวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่าที่กูจับได้เมื่อกี้
เฮ้ยนั่นมันมาแล้วมันมองกูอยู่ตรงกันไอ้เบส
เร็วรีบขึ้น
กูมองไว้
เฮ้ยมันมีอะไรหัวเราไม่รู้
ถ้ามองมันไว้มันจะไม่มาหาเราใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันวะ
เฮ้ยทำไปทำไปกูมองไว้อยู่เว้ย
เฮ้ยกูตก
เฮ้ย แต่
มันมาแล้วขึ้นเร็วอยู่นิ่งๆไว้พวกมึง
เฮ้ย กลัว
อุ้ย
เฮ้ยตีตึงก็ตีตึง
เดี๋ยวกูต่อบล็อกเพิ่มกระโดดขึ้นไปกันเลย
อ่ะ
ขึ้นไป
ช่วยดูด้วย
โอ้ยกูต้องมารับบทเป็น อะไรวะเนี่ย
อุ้ยฮะ
อ้าวแบท
โอ้ยเหี้ยมืดเกินกูเข้าบ้านละ
เอาเตียงย้ายเตียงอนุกเร็วเข้าไปเราต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้ นอนดิเฮ้ย
เอาเตียงหาย
เอาเฮ้ยโอ้ยกู
มึงก็อยู่ในมือมึงอ่ะ
ไหนวะ
คลิกขวา
กูไม่เห็นวาง
เอ้าอ่ะมึงไอ้นี่กันเลยเดี๋ยวกูมา มองเฮียอะไรไอ้สัตว์
มึงปิดประตูยังเนี่ย
ประตูกันไม่อยู่นะกูบอกไปก่อนเอาบล็อกมากันไว้ดีกว่า
มึงนอนข้างบนเลยชะกอนเดี๋ยวกูนอนกันข้างล่าง
กูยังหาไม่เจอด้วยซ้ำ
ไอ้ยี่น่ากลัวว่ะไอ้สัตว์น่ากลัวกว่าผีอีก
ไม่แค่ monster ไม่ใช่เหรอ
มันก็แค่ monster เองนะเว้ย
ไอ้เหี้ยกรีดไม่เหี้ยอะไรเลยสัตว์
ผมต้องฝันร้ายละวันละ
เฮ้ยเจอเตียงแล้วผ่านคืนนี้กันอย่างสบายใจ
เย
yes sir
้
เรารอดแล้วเว้ยเดินทางกันต่อ
จะทำไปไหนอะ
ไปที่ห่างจากไอหมู่บ้านส้นตีนเนี่ยเฮ้ยอย่าลืมลงไปเก็บของข้างล่างด้วยนะเว้ย
ไอ้เหี้ย เก็บมาเล่าแค่ทองอะ
ไม่ของบ้านที่เละตุ้มเป๊ะนะ
ลงรัก บ้านเหลวไอ้เหี้ย
มันมีด้วยเหรอวะกูเห็นแต่เตาแล้วก็ที่ขา
แค่มีเตามันก็ถือว่าเป็นบ้านเราเลยเว้ย
ใครมีอาหารบ้างวะกูเหมือนกูตัวแตกอาหารกูกระเด็นกระจุยกระจายไปหมดเลย
ไหนอะอยู่ไหน
ไม่ได้รู้ที่เดี๋ยวมันมืด
เราจะเดินไปทางนี้กันเว้ย ตามกูมาแล้วก็ต้องมาเจอไอ้ส้นตีนพวกนี้
อยากได้อาหารเราต้องล่าปลา
ไล่เลย
ลุยกันเลย
let's go
ว่าไม่น่าเจอแค่ปลาแล้ววะ
รีบไปกันดีกว่าไป
กวางแล้ว
ทำไมที่นี่มันอันนี้จังเลยอ่ะนี่มันดอกไม้ดำเก็บไม้นุกอย่าไปเหยียบนะเว้ย
โอ้
พวกมึงให้กูลงไปทำไมสุดท้ายก็ขึ้นมาอยู่ดี
วะ
เออวะ
โอ้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเห็นอะไรไม่รู้
ไหน
เห็นอะไร
เห็นเหมือนกูปะไอ้ลาวาปะ
แดง
อ๋อนู่นไง
เฮ้ย
อันนั้นคืออะไรอ่ะน่ะ
ฮะ
นั่นสิน่ะไอเสียงแดงน่ะมันคืออะไรวะ
ทำไม มันเหมือนกระบองเพชรเลยเว้ยแต่เป็นกระบองเพชรสีขาว เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยปลาทูน่าเต็มเลยมีรัญญาด้วย
มันไม่ได้มี มันไม่ได้มี
มึงปลอดภัยไปเนี่ยไม่น่าปลอดภัยละไม่น่าปลอดภัยละ
ออกไปครับ จิ๋วตัวนี้มันกระจอกแค่เป็นแค่พึ่ง
กูได้มาแล้วถ้าใกล้ตายเมื่อไหร่วางเตียงคลิกขวาทันทีเลยนะเดี๋ยวกูขุดถ่านกัน
ป่าแบบนี้กูไม่อยากอยู่เลยวะ
โอ้
ผมต้องของบ้านดิ
ว่าไงวะเพื่อน
ไม่น่าเข้าไปเท่าไหร่มันมืดเกินเว้ย
โอ้ยกูเห็นอาหาร
เฮ้ยเดี๋ยวกูเผาด้วยลาวาเราจะได้มีอาหารกินแบบสุกๆกันสักที
ใช่ ฮ่าฮ่า
ตามกูมากูเจอที่โล่งที่เราน่าจะสามารถสร้างบ้านได้แล้วเว้ย
ไหนไหนไหน
ก็เราต้องสร้างบังเกอร์หนาๆหน่อยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โล่งจนน่ากลัวเฮ้ย
เออจริงก็น่ากลัวยิ่งหายเลยเราต้องสร้างแล้วว่ามีหินเยอะแยะไปได้เวลาละไอ้แม่จับไม้มาจะแม่เดี๋ยวทำบันไดขึ้นไปด้วย
อันนี้จังเลย เฮ้ย what
สองสาม
จะมืดแล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
สี่ห้าหก
มีดินให้กูไหมถ้ามันมาตรงกลางก็โดนอันนี้เลย
โอ้รู้สึกมันเป็นบ้านที่ปลอดภัยขึ้นเยอะเลยว่ะแพท
จริงอย่าลืมวางหลังคานะอุ้ย
เฮ้ย
อะไร
มันว้าบเหรอ
กูนอนก่อนเลย
เฮ้ย
กูนอนเลยกูนอนเลย
อุ้ยนอนไม่ได้
เฮ้ยเตียงกูหาย
กูอยากดูผลงานของกูก่อนอะ
เตียงกูหาย
มาละ
นอนไม่ได้
นั่นไงนั่นไงมาดิมาดิมาเลย
ราคาแบบประหยัด
เอ อติดพิษไปเดี๋ยว
นอนไม่
โอ้ย
กูให้
ได้เฮีย
นี่ด้วยไอสัตว์มาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห
โอ้ฟ้าผ่า
ทุกๆการไปของมันจะโดนฟ้าผ่าตลอดเลยเหรอวะ
โอเคแล้วมึงนอนไหน
ฮะกูจะไม่นอนกูจะลงไปทำงานต่อโอ้โหดอกไม้กูเละเป็นขี้เลย
แต่มึง save ยัง
เออว่ามันกำลังจะมาไหนอีกสาม
เรียบร้อยไปดิ
สอง
<laughs>
หนึ่ง
มันคงไม่ได้งอกขึ้นมาบนตรงนี้ใช่ไหม
ว่ามาแน่ๆนั่นไง
นู่น
ครับเตาเลย
อยู่นู่นอยู่นู่น
นะ
เอาหายไปแล้ว
ก็ว่าถ้าเรามองหน้ามันเรื่อยๆมันอาจจะไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยก็ได้นะ
พูดอะไรสีม่วงตรงนู้นไม่รู้อะ
ไอเชฟเป็ด
ใช่เหรอ
ไอเชฟเป็ดธรรมดา
แล้วแม่นาคิปเปอร์นะ
ฮะ
เฮ้ยถ้ามันวางขึ้นมาบนนี้วะหนูกูเรา
หายดิเฮีย
สร้างให้ความสูงมันอยู่ระดับเราหรือมันคานได้
ฮะ
มาคานได้
โอ้
มาคานหนึ่งบล็อกได้อะ
กูหลอนนะหมดแต่จังหวะเนี้ยเฮ้ยสวัสดีซอมบี้มึงอยู่รอดในโลกแห่งโหดร้ายความแบบนี้ได้ไงวะ
ทำไมมึงไม่ตายวะเฮ้ยกูเห็นที่อะไรกูเห็นที่อะไรบินได้
เตากูอยู่ไหน ไหนอะไร
น่ะมองไปทางนู้นดิน่ะนู่นน่ะ
ไหน มองไม่เห็น ไม่บล็อกลอยเฉยไอ้นุกไอ้สัส
ดำๆนู่นน่ะ ใช่เหรอ
ถ้าเป็น monster มันก็ขยับไปขยับมาโชว์กูบ้างแหละ
มาขยับมาขยับ
มึงเห็นกันได้ไงวะ
ไม่ขยับ
มาขยับเชื่อกูดิมันหายไปละมันหายไปละมันบินได้จริง
เออ มันหายไปแล้วแย่แล้วเจอ monster ที่บินได้เอาแล้วไงกูหลอนกว่าเดิมอีกตอนนี้
หายละ เขาที่ผ่ายกับไปจะมาเยือนเจ้า
สำรวจรอบๆไว้ มาละมาโดนลาวากูนี่มามึงอะ
อยู่นี่อยู่นี่ ไอเชื่อมันไม่รับ damage ลาวา
เฮ้ย
มันจะ OP เกินไปแล้ว
โอ้มันจะว่ายน้ำโชว์กูเลยที่แต่เอาวิธีฆ่าก็คือ
อู้ ทำไมเป็นกูอีกแล้ววะ
เอานอนไป
ถ้าเป็น
ทุกคนภารกิจของคลิปนี้ก็คือฆ่าแม่งให้ได้
เช้าแต่สดใส
หาฟางแล้ว
เฮ้ยหนอน
หรอ ไหน
หนอน
นี่ เอ๊ะ
เฮ้ย เอออะไรกู
มันน่าเกลียดว่าไอ้ทุก
เฮ้ยมันให้หนอนมากูมากิน
แย่
นี่แหละวัตถุดิบ
โอ้ยมึงนี่เนาะ
กินได้เอ้ยใครอยากลองไหม
มึงเอาไปทิ้งเลยนะไอ้สัตว์แล้วใครมาสรรหาวางเตาอย่างนี้เนี่ย
โอ้มันทำไม
โอเคเดี๋ยวเราขยายอาณาเขตบ้านเราแล้ว
เราต้องทำใต้บ้านเราให้เป็นหลุมเว้ยแล้วมันก็จะตกลงไปตกที่สูง
เออว่ะ Genius
เฮ้ย
คือมึงบอกให้มันตกเตียงที่สูงไม่ใช่มึงดิไอ้เชี่ย
ของกู
ของมันตกไปตรงไหนวะเนี่ย
น่ะเห็นอะไรดำๆนู่นไหมมันมีเสียงอะไรคำรามในถ้ำไม่รู้อะมันมาแล้วก็มันจะมาแล้วแหละมึงเห็นไหมหมาดำอะหมาดำคุรุปุตะมึงเห็นไหม
นั่นไม่ใช่หมาหนอนหนอน
ใช่เหรอ
มันไม่มีขาด้วยซ้ำไอ้นุกไอ้สัตว์เนี่ย
เอ้า
เอาหมาดีกว่ามึงเจอกูไอ้สัตว์
ไม่เป็นอีก
กูเปลี่ยนโหมดเลย ขัวพ่อ
เฮ้ยหมาดำคุรุปุตะ
กูทำให้มันเป็นคุมโลตาของจริงละเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรกระซิบข้างหูกูวะ behind you ระวัง
ฮะ
ฟาร์มฉบับ
หลังพวกมึงไว้นะเว้ย
ฮะไม่เอาว่ากูไปละลาก่อน
โอเคอย่างนี้แหละแค่ขังมันได้ก็พอสินะฝากเอาเหล็กไปเผาให้ด้วย
ฮะ ครับคุณเห็นกัน
อ๋อกูเผาตอนนี้ได้ดีกว่าไอ้เหี้ยเตามึงเนาะมีประโยชน์ก็วันนี้แหละไอ้สัตว์
ฟอบ เอาไอ้สัตว์
เฮ้ทำงานข้างล่างก็ได้ทำงานข้างบนก็ดีต่อมาก็
กูคลิปมาละกูคลิปมาละ
แม่งเคลมเครดิตแล้วล่าสุด
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์เอามาขึ้น
เฮ้ยอีกแล้ว
โอ้
โอ้
เชี่ยไม่ลำบากเลยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย แม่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 วัด
แมงวันว่าตบวัก
เฮ้ยมันมาอีกเร็วไอ้แม่มันตอมกลิ่นมึงอ่ะน่ะมึงเห็นไหมแม่มันไม่ได้อาบน้ำอ่ะ
ว้า ตัวมึงเหม็นน่ะ เดี๋ยวกูไปเอาน้ำมาให้แป๊บนึงนะเนี่ยมันไม่สนใจกูด้วยซ้ำเนี่ย
ไม่ต้องมึงเหม็นนะ
กู save แล้วเดี๋ยวกูวิ่งไปอาบน้ำเลย
กูออกมาไกลเกินไปเปล่าวะนุกถ้าจะไปหาน้ำเนี่ย
ฮะ มันมาตีบหรือว่าแมงวันอ่ะเฮ้ย
ว้าวเจ้สัส
ฮะ ฮะ
มึงจะเอากับกูใช่ไหมอ้าวอ้าว
เอ้า มึงเห็นอะไรไหม
แดกโอ้โห
กูหลุดเลย
กูเกิดไหนเนี่ย
เจออะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูโดนวัวตาขาวรูปคมกูยังไม่เปิดอันตีเฉยนะไอ้สัตว์ที่กูเปิดเมื่อไหร่พวกมึงหายหมดอะมองเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฆ่ากูพวกมึงมองหน้ากูเลยนะไอ้เหี้ย
ไม่ ฮะ เฮ้ยอะไร
อะไรวะนุกแปลหน่อยดิโหนี่คือบังเกอร์อันเยี่ยมใช่ไหมเนี่ยเยี่ยมไปเลยตอนนี้ก็แค่100
เออ
เมตรกลับมาไหน
อ๋อ มึงรู้สึกได้ถึงการไล่ล่าหรือเปล่า
ตอนนี้คือมันจะไล่ล่าเราว่างั้น มึงได้ยินเสียงอะไรไหม
ใช่กูได้ยินอยู่แล้วมีไฟมาปักตรงกลางใช่ไหมเออ
เฮ้ย
เสียงเดียวกันใช่ไหมที่เราได้ยิน
มันแหลมๆใช่ไหมเหมือนไวโอลิน
กูได้ยินเสียงคาง
มันไม่น่าใช่แล้วนั้นไอ้สัส
เฮ้ยกูเห็นละ
อยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่อยู่ข้างล่างเราเลยเว้ย
มันอยู่ใต้ตีนเราเลยเหรอตอนเนี้ย
เฮ้ย
โอ๊ย
โอ้ยฟ้าผ่าอีกแล้วไอสัตว์เออ
มึงตลกเหรอ
เฟี้ยวมากว่ะ
กูจะตายห่าแต่ของกับฟ้าผ่านี่แหละ
ว่าเราต้องไปลงเหมืองแล้วเว้ย
เหมือนมันลงไปแบบเดี่ยวๆไม่ได้ดิ
งั้นเราก็นอนแล้วไปลงเหมืองกัน
ไม่มันไม่ใช่ redstone เว้ยมึงดูดี
ไม่ใช่ redstone เหรอไฟไลดัช โอ้เฮีย
ๆนอนเลย
นอนกันดีกว่า
เราย้ายเตียงหน่อยไหมมันชิดเกินอ่ะ
ย้ายไปหน่อยดิกูเสียวตื่นมาตัวแตกเนี่ยเชี่ย
เฮ้ยว่ามันจะมาแล้ววะ นั่น
น่าเนี่ย
นั่นไง
ไอ้นุ๊กไอ้นั่นที่มันลอยๆนั่นจริงๆเหรอ
<laughs> ไหนใช่
น่ะ
ว่าใช่
มันมีมือ
มึงเห็นไหมล่ะ
ใช่มันมีมือจริงๆแล้วมันลอยไปลอยมาจริง
ใช่
กูนอน
ใช่
ๆเฮ้ยนอนได้แล้วไอ้นุ๊ก
กูไม่รู้สึกหรอกการได้ล่ามึงได้ล่ากูไม่ได้ดีเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวตัวไอ้นุ๊กมันกระพริบตาได้ด้วย
ไหนมันกระพริบตาได้ไหมอ่ะ
君の虜になってしまえばきっと。
ไปทำงานไอ้สัสใครจะไปขุดเหมืองไหม
ไปครับโอ้ยโอ้ย ไม่นะอย่า ตกโอ้
เฮ้ยหมาป่าลายหมาป่าปีศาจตัวมึงดูอ้วนๆนะเฮียโอ้เนื้อหมาป่า
ฮะ เดี๋ยวกูไปขุดเองเหมืองไง
อย่าลงไปลึกก็พอรู้สึกว่าเหมือนในถ้ำจะมีบางอย่างรอมึงด้วย
ไม่มีอะไรห้ามกูอยู่กูจะเปิด
เอาเสียงมันตัดวะทำบ้านกี่ชั้นดีครับ
ขอสัก2ชั้นน่าจะเจอน้ำแหละโอ้ยก็ต้องลงไปเอาจริงๆเหรอเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันมีสตีฟมาโผล่หน้ากู
คนดีคนเดิมเหรอวะ
ก็ใช่กูว่า
หรือว่ามันไม่ยอมให้เราแยกกันนะดีแล้ววะปกติตอนเราอยู่ด้วยกันมันไม่โผล่มาเลยนี่นุกใช่ไหมได้น้ำแล้ววู้
สตีฟมาโผล่หน้ากูกูเงยหน้าแล้วกูเจอมันเลยกูไม่เห็นหน้ามันเห็นแค่กางเกง
กูไม่เคยกลัวถึง
แล้วก็หายไปเลยเหรอ
มันว่าหายไปเลย
อดีตไม่ตอบโจทย์กูจะรอสู้กูไม่สนใจ
กูไม่สนใจ
กูไม่สนใจสนใจหน่อยนึงเฮ้ยทำไมมึงมาใกล้กูขึ้นเรื่อยๆอ่ะไปดีกว่า
กูรู้สึกว่า
ไปดีกว่า
เหมือนไม่บางอย่างมองกูอยู่เลยเว้ยตลอดเวลา
ใช่ไหมที่คิดเหมือนกูเลยว่าเราหลอนแล้วเว้ย
เออ
ก็ว่าไอ้ที่มึงเห็นกางเกงมึงน่าจะหลอนแหละไอ้นุก
ไม่มันเห็นจริงๆเนี่ยกูเจอมาตรงเนี้ยดูดิ
ตากล้องไม่เห็นเท่ากับไม่เห็นเว้ย
แต่กูเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บ เห็นชายกางเกงมาเลยอ่ะ
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ยนุก
อยู่ข้างล่างนี่เนี่ยข้างล่างอีกข้างล่างนึงอ่ะหน้าไอ้แมทเนี่ย
มึงเงยหน้ามาเจอมันเลยเหรอวะ
เนี่ยก็ขุดอยู่ขุดอยู่เงยหน้าปุ๊บมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
แต่ว่าถ้าเราอยู่ด้วยกัน3คนเราจะไม่เจอใช่ไหมมันแยกเป็นคู่ไม่ได้เนี่ยดิ
รู้สึกว่าถ้าจบนี้เราจะไม่ได้ไหมครับอีกสักระยะเลยนะ
เอาไป เอาเฮ้ย
<laughs> เย้ เราจะมีอาหารกิน
โอ้ยชั้น2เว้ยลงไปขุดเหมืองทันเพราะว่า
หาไม่
ไอ้นุกไอ้แมทมึงขึ้นมาตรงนี้กันดีกว่ารู้สึกว่าไอ้ตรงนั้นมันไม่มีมาก่อนนะมีอะไรไหมแมท
ฮะ มีหลอดไฟ
โอ้
ลาวา
กับดักเหรอ
มันจมอยู่กับลาวา
สุดแม่ง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยว่าตบปักถอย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 ไอ้สัตว์
ตามันขาว จิวเวอร์ฟีด
กูวิ่งไม่ได
ไม่น่าใช่
้
silverfish ธรรมดาซะด้วยไอ้เหี้ยหนอนแมลงทางขึ้นบ้านกูนี่มัน advance จริงๆเลยเว้ยคืนนี้นี่แหละกูจะลงไปบวกกับมันเนี่ย
ไอ้แค่กูว่าไม่ไหว
มึงเตรียมตัวรอดูกูจากข้างบนได้เลย โหยืนรอเลยไอ้ฟันคอเก๋ไอ้สัตว์ฟันขาวชิบหายฟ้าผ่ามาขู่กูอะกูไม่กลัวหรอกนะแสงตัวออกมาไอ้สัตว์มึงแม่งน่ากลัวน้อยกว่าหนอนอีกเฮ้ยผีจี้สัตว์ไม่ใช่
ขนาดใช่เหรอ
ไหน
มึงดิ
เฮ้ยไอ้นี่ไงที่บินได้
โย โย
เว้ย
ฮะ
โอ้ easy easy
มึงส่งลูกน้องมามึงคิดจริงๆเหรอว่าจะชนะกูได้โอ้ยมาดิ
แล้วว่าเนี่ยตอนนี้เขาบวกกลับไปแล้วเอาสวัสดี
มาดิ โอ้โห ว้าวโอ้ของกูมันกระเด็นไปไหนไม่รู้อ่ะมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
เนี่ย
ใช้น้ำใช้น้ำใช้น้ำนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
มาดิ
โอ้ยโอ้ยมัน
มาดิ
เจอเพื่อนกูเจอเพื่อน
มาดิ มาดิมาดิ
โอ้ย
เฮียอันนี้มึงฆ่ามันใช่ไหม
ไม่มันหนีกูบัฟตัวเองเลย
ว่าจะฆ่ามันได้จริงเหรอวะ
นั่นใช่ไหมฟันขาวๆมาแต่ไกลเลยนะมึงอ่ะคิดว่ากูไม่เห็นเหรอ
ไอ้หนูเมื่อกี้กูเห็น
เห็นละ
กางเกงสีน้ำเงิน
<laughs> กูวางแล้ว
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
ไอ้หนูเมื่อกี้มันยืนตรงนี้เลย
มันมีจริงใช่ไหมมันมีจริงใช่ไหม
เห็นกูปะมันยืนตรงเนี้ย
ไหน
เฮ้ย มันเล็งพวกมึงนะ
เนี่ยกูอยู่ข้างล่างมึง
ใช่เหรอ
อ้าว
เออมันยืนอยู่บนเนี้ย
มันมีจริงเว้ย
เรียบร้อยเฮียโดนกูจับตายเจ้ากูเฮีย
เมื่อกี้นี้กูไม่น่าหลอนด้วยแต่กูรู้สึกว่าใช่หางตากูมันเห็นอะเป็นกางเกงสีฟ้ายืนอยู่ตรงนั้นอะ
ใช่
กูข้ามไปแล้ววะ
เรามาเยี่ยมชมบ้านเราหน่อยช่วงนี้ตัดเป็นเพลงแบบชิวๆเลย ตัดโหด อะ
ศึกนี้กูคือผู้ชนะถึงจะเป็นการโกงเกมนิดหน่อยก็เถอะ นั่นไงมึงเห็นไหม
เออเห็น
ตีไงเล่นกับคนที่มีพลังอำนาจเหนือล้นฟ้า
อะ